สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะพารีวิวของตู้ทรงไทยนะครับผม ตู้ของโซนไทยนะครับ ร้านทรงไทยนะครับผม ก็จะเป็น 6.5 นะครับ 2 ดอกนะครับผม ดอกสับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงกลางนะครับ ตู้ไม่ได้วัดขนาดเลยทุกคน ก็น่าจะสวย สวยอยู่ครับผม สวยทำมาดีครับผม สวยมากเลยตรงนี้นะ สวยมากๆเลย สวยเนียนครับผม แล้วก็ผมจะใส่เสียงกลางเป็นตัวนี้นะครับผม ฟูเลนประมาณนี้ครับ ใส่ตัวนี้4ดอก ราคาอยู่ที่คู่ละ700กว่าบาทนะครับ นี่ครับผม4ดอก แล้วก็เสียงแหลมก็จะเป็น HK ตัวไหนนะผมหาก่อนไปไหนวะ เอาหาย เดี๋ยวนะครับทุกคน อ๋อนี่ไง ก็จะเป็นตัวนี้นะ จะเป็นตัวนี้เลย HK นะครับผม HK 4 โอห์มนะครับผม 20 วัตต์ครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น4 โอห์มครับผม ดอกสวยมากครับผม สวยมาก นี่โคตรสวยเลย ประมาณนี้ครับผม มาดูตัวข้างในกัน เขาก็จะทำประมาณนี้ครับผม สวยอยู่ครับผม สวยสวยไม่ใช่ว่าสวยอยู่ สวยมาก ทำเนียนมากทุกคน ไม่อัดอย่างดีนะ ไม่อัดดีครับผม ตู้นี้อยู่ที่1,100ครับผม รวมส่งก็1,129 บาท 1,129 นะ เดี๋ยวผมจะลองเอาออก หนักอยู่ ไม้อัดก็จะเป็น 15 มิลครับผม น่าจะ 15 แหละ ไม่ใช่ 12 แล้วมั้งเนี่ย วัดดู นี่ครับผม 16 มิล ที่นี่ก็15 มิลแหละ15 มิลครับผม ประมาณ15 มิลนะ อันนี้ผมยังไม่ลองใส่เลย ใส่ได้ไหม พอดีเป๊ะแหละน่าจะพอดีเป๊ะ โอเค บอร์ดผมก็ ตู้ตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นบอร์ด AS21 นะครับ โมเรียบร้อยแล้ว โมแค่คาปาไม่ได้โมอย่างอื่นนะครับ กันไฟตก มา ลองดูด้านหลัง แกะดูด้านหลังกันเลย อุ้ย แตกไหมไม่แตก ไม้อัดดีครับผมไม้อัดทนทานมากเลย ทนทานจริง ไม้อัดอย่างดีครับผมไม้อัดดี ดีกว่าผมตัวเนี้ยผมไม่ดีเลย ไม้อัดอะไรไม่รู้ เหมือนกระดาษเลย ตัวนี้ใครอยากจะซื้อก็สอบถามได้ครับผม ใส่ 6.5 ครับตัวนี้ สำหรับผมมันไม่โอเคผมเลยชอบ ผ่อนลมไอ้หน้าดีกว่านะครับตู้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ใหญ่อยู่นะใหญ่มากครับผม ใหญ่มากนะครับ ขนาดความกว้างก็จะเป็น55ครับ55สูงก็36หรือเปล่าประมาณนี้ เฮ้ยสวยมาก บอกเลย เขาทำแบบละเอียดมากทุกคนดูดิ แบบเนียนอะ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนียนอะคือเนียน แบบว่าไม่มีรูเลยอะ ดูดิ งานเขาดีมาก โหงานดีมาก ไม่มีที่ติเลยทุกคน ผมชอบมากเลยตรงนี้ ผมขอดูก่อนว่าจะมีที่ติไหมไม่มีเลย ไม่มีเลยทุกคนไม่มีที่ติ ตอนนี้ยังไม่มี ไม่อัดก็หนาครับผม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคเอ้ยไม่ชัด โอเคครับผมประมาณนี้ครับ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวอะไรนะครับ เดี๋ยวจะตอนปูหนังแล้วก็ ตอนใส่แอมหรือว่าทดลองเสียงนะครับ เสียงน่าจะดังอะประมาณนี้น่าจะดังครับผม ซึ่งผมจะใช้เป็นแบต มอไซค์ได้ไหมมอไซค์ดีกว่านะครับ น่าจะโอเค โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าอยากให้ผมทำทดลองตัวไหนก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับผมสวัสดีครับ ประมาณนี้ครับผม นะครับใกล้เสร็จละ ประมาณนี้ครับผมสวยงามมากครับ หนังสีนี้น่ารักฟุ้งฟิ้งครับผม โอเคครับเดี๋ยวทำเสร็จก่อนนะครับผม ปูหนัง ด้านข้างเรียบร้อยแล้วคนโอ้ยยังอีกตรงนี้ยังตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ครับทุกคน สวยงามครับผม เนียนๆเลยครับ ดูตรงมุมประมาณนี้ครับผม แต่ตรงนี้ก็จะ ปูตรงนี้ด้วยนะครับผมสีฟ้าแล้วก็ จะมีตรงนี้น่าจะเป็นสีดำนะครับผมเดี๋ยวดูก่อนนะครับไม่งั้นก็ใส่ตะแกรงนะครับดูว่าโม่ ยังไม่ได้เสร็จเลยตัวนี้ยังไม่ได้เสร็จนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวตัดคลิปอีกนะครับ